สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยในการที่อดีตประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ถึงแก่อสัญกรรม วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ในการที่นายเบนิกโนเอสอาคิโนที่สามอดีตประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความว่า พระท่านประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์กรุงมะนิลาข้าพเจ้ารู้สึกเศร้าสลดใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบข่าวการถึงแก่อสัญกรรมของนายเบนิกโนเอสอาคิโนที่สามอดีตประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ผู้นำผู้อุทิศตนต่อหน้าที่และความรับผิดชอบตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งเพื่อประเทศและประชาชนชาวฟิลิปปินส์ ในนามของประชาชนชาวไทยข้าพเจ้าขอแสดงความเสียใจด้วยใจจริงมายังท่านและประชาชนชาวฟิลิปปินส์สำหรับการสูญเสียอันนำมาซึ่งความโศกเศร้าอย่างที่สุดครั้งนี้ พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระภิกษุที่ทรงตั้งสมณศักดิ์ณวัดบวรนิเวศวิหาร วันนี้ที่วัดบวรนิเวศวิหารพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระภิกษุที่ทรงตั้งสมณศักดิ์จำนวนสามรูปซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ได้แก่ พระเทพปริยัติวิมล เป็นพระธรรมวิสุทธาจารย์ ปริยัติวิธานโกศล วิมลธรรมประยุทธ์ วิสุทธศาสนกิจจาธร ยติคณิตสอนบวรสังฆารามคามวาสี พระเทพสังวรยาน เป็นพระธรรมวชิรยาน ปฏิภาณธรรมสาธก วิปัสสนาวิธานดิลก ตรีปิฎกวราลงกรณ์ ยติคณิตสอนบวรสังฆารามคามวาสี และพระราชพุทธิมุนี เป็นพระเทพวชิระมุนีศรีศาสนกิจธรรมรงค์ วิสุทธิวงศบัณฑิต ยติคณิตสอนบวรสังฆารามคามวาสี โดยพระธรรมวิสุทธาจารย์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร และพระธรรมวชิรยาน เจ้าคณะจังหวัดกรุงเทพมหานคร จังหวัดสมุทรปราการ และผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร เป็นพระเถระที่ได้รับพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ เป็นพระราชาคณะชั้นธรรมสถิต ณ วัดบวรนิเวศวิหาร พระอารามหลวง มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้หกรูป คือพระครูปลัดยานวรวัฒน์ พระครูวินัยธร พระครูธรรมธร พระครูสังฆรักษ์ พระครูสมุ และพระครูใบดีกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ราชเลขานุการในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นประธานเปิดร้าน Golden Place สาขาที่ ยี่สิบ
หน้านี้นะครับผมผมจะขออนุญาต
วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล ราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นประธานในการเปิดร้าน Golden Place สาขากรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภที่หนึ่ง มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ที่บริษัทสุวรรณชาติจำกัดในพระบรมราชูปถัมภ์จัดตั้งขึ้นเป็นสาขาที่ ยี่สิบ ภายในบริเวณสถานีบริการน้ำมันปตท.ริมถนนวิภาวดีรังสิตขาออก โดยเน้นจำหน่ายสินค้าเพื่อสุขภาพ สินค้าแปรรูปทางการเกษตร สินค้าโอท็อปจากชุมชนต่างๆ รวมถึงผักสดและผลไม้ ซึ่งได้รับความนิยมจากกลุ่มคนทำงานที่ซื้อกลับบ้านในช่วงเย็น นอกจากนี้ยังเปิดมุม Golden Kitchen แห่งที่สี่ เป็นมุมอาหารพร้อมทานและอาหารตามสั่ง ภายในร้าน อาทิ ไข่กระทะ ข้าวต้มปลา และสุกี้น้ำหมู สูตรเฉพาะของร้าน และมุม Golden Coffee แห่งที่สิบ ซึ่งใช้เมล็ดกาแฟอาราบิก้าสายพันธุ์ดีจากโครงการหลวงแม่สลองจังหวัดเชียงราย สำหรับร้าน Golden Place ก่อตั้งขึ้นจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงสร้างต้นแบบร้านค้าปลีกของคนไทย เพื่อจำหน่ายสินค้าจากโครงการส่วนพระองค์ โครงการในพระราชดำริ โครงการหลวง ตลอดจนสินค้าจากกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ต่างๆ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานพระราชปณิธาน และทรงมุ่งมั่นพัฒนาร้าน Golden Place ให้เป็นเสมือนตู้เย็นของประชาชน เพื่อเป็นช่องทางให้ผู้บริโภค สามารถเข้าถึงสินค้าที่มีคุณภาพ ราคาย่อมเยา และกลุ่มเกษตรกร ตลอดจนสินค้าจากชุมชนต่างๆ ได้มีช่องทางในการจำหน่ายสินค้าเพิ่มขึ้น ปัจจุบันได้เพิ่มช่องทางจำหน่ายสินค้าผ่านทางไลน์สามารถเลือกรับสินค้าได้ สาม ช่องทางคือ Pick Up รับสินค้าด้วยตนเอง Drive Thru ขับรถมารับสินค้าที่จุดนัดพบ และ Delivery ผ่านแอปพลิเคชัน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลต่างๆ วันนี้ที่โรงพยาบาลพังงาจังหวัดพังงานายจำเริญทิพยพงธาดาผู้ว่าราชการจังหวัดพังงารับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้พระราชทานชุดปกป้องทางเดินหายใจแบบอากาศบริสุทธิ์จำนวนหกชุดให้แก่โรงพยาบาลพังงาเพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์ใช้ปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ที่ต้องได้รับการผ่าตัดทำหัตถการพิเศษและการคลอดให้มีความปลอดภัย และวันนี้ที่โรงพยาบาลปัตตานีจังหวัดปัตตานีนายแพทย์อรุณประเสริฐสุขรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลปัตตานีรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทานเครื่องให้ออกซิเจนผสมอากาศอัตราการไหลสูงหรือเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจำนวนแปดเครื่องซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญในการช่วยชีวิตผู้ป่วยภาวะหายใจล้มเหลวหรือมีภาวะพร่องออกซิเจนเพื่อเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของผู้ป่วยได้มากขึ้น โดยจังหวัดปัตตานีพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย คน มียอดผู้ป่วยสะสม สองพันหนึ่งร้อยสาม คน เสียชีวิต เจ็ด คน และพบผู้ติดเชื้อมากสุดในเขตอำเภอเมือง ส่วนที่สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี นายเตชพล ถิตยารักษ์ รองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา เป็นผู้แทนส่งมอบถุงพลังใจพระราชทานจำนวน หกร้อยสิบห้า ถุง ให้แก่นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานแก่บุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติงานในโรงพยาบาลสนามสังกัดกระทรวงสาธารณสุข อาทิ โรงพยาบาลบุษราคัม โรงพยาบาลนิมิบุตร สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ป่วยติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี โรงพยาบาลวัฒนาแฟคทอรี่สมุทรสาคร และโรงพยาบาลสนามท่าจีนสมุทรสาคร ซึ่งถุงพลังใจนี้บรรจุอาหารแห้งและของใช้จำเป็นต่างๆ พร้อมภาพวาดฝีพระหัตถ์และข้อความพระราชทานให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ ในนามมูลนิธิชัยพัฒนา และกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ในการต่อสู้กับโรคระบาด สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาสนองพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการมอบอาหารเป็นกำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ วันนี้ที่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาสนามเสือป่าคณะจิตอาสาของสถาบันและผู้แทนสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์ได้ประกอบอาหารและนำไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ศูนย์บริการฉีดวัคซีนมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีจำนวน สี่ร้อย กล่องพร้อมมอบน้ำดื่มแอลกอฮอล์ล้างมือหน้ากากอนามัยและยาดมเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่และส่งมอบแรงใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการดูแลรักษาผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทั้งนี้เพื่อสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาในการทำความดี สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้จัดหาวัคซีนซิโนฟาร์มเป็นทางเลือกช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีเพื่อป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า วันนี้ที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีประธานโครงการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ด้วยวัคซีนซิโนฟาร์มได้ส่งมอบวัคซีนซิโนฟาร์มให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ตามที่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ดำเนินการจัดหาวัคซีนตัวเลือกจากบริษัทซิโนฟาร์มเพื่อนำไปจัดสรรกระจายฉีดให้แก่ประชาชน ทั้งนี้ด้วยทรงห่วงใยประชาชนที่ถูกผลกระทบจากการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งวัคซีนที่ส่งมอบในครั้งนี้จะนำไปฉีดให้กับบุคลากรทางการศึกษาและผู้เกี่ยวข้องจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย โดสเพื่อช่วยป้องกันยับยั้งการแพร่เชื้อดังกล่าวที่ยังคงกระจายเป็นวงกว้างอยู่ภายในจังหวัดในขณะนี้ทั้งนี้จังหวัดปทุมธานีมีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สะสมรวม แปดพันสองร้อยสี่สิบหก คน เป็นผู้ป่วยในการระบาดรอบใหม่ตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน เจ็ดพันห้าร้อยสามสิบสอง คน ปัจจุบันอยู่ระหว่างการรักษา สามพันสามร้อยห้าสิบสี่ คน รักษาหายแล้ว สี่พันแปดร้อยสามสิบสี่ คน เสียชีวิต ห้าสิบแปด คน ซึ่งพระกรุณาธิคุณในการจัดหาวัคซีนตัวเลือกซิโนฟาร์มทำให้ประชาชนเข้าถึงวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันโควิด สิบเก้า ได้อย่างรวดเร็วอันเป็นองค์ประกอบสำคัญในการป้องกันและลดการแพร่ระบาดของโรคอย่างมีประสิทธิภาพ สำนักพระราชวังเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติผ่านระบบออนไลน์ วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นวันคล้ายวันประสูติสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีสำนักพระราชวังจึงขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีผ่านระบบออนไลน์ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันปิยณีเทียมอำพรสวัสดีค่ะ